เจ้าของตัวจริงของ 7-Eleven คือใคร ยังไม่ใช่คนนี้นะ CPO อ่ะเป็นเจ้าของ 7 ในประเทศไทย ส่วน 7 จริงๆอ่ะมาจากไหน ญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะมี 7 มากที่สุดในโลกก็ไม่ถูกสักทีเดียว เพราะ 7 จริงๆ เกิดจากร้านขายของชำในรัฐเท็กซัสที่อเมริกา ตั้งแต่ปี 1928 เกือบ 100 ปีมาแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้ชื่อนี้หรอก แต่ด้วยความที่ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น 7-Eleven ในที่สุด แต่มันก็แค่ร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปอะนะ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี 1974 เมื่อนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น มาซาโตชิ อิโตะไปเที่ยวอเมริกาเห็นเซเว่นเข้าก็เกิดปิ๊งไอเดียว่าร้านสะดวกซื้อที่ญี่ปุ่นยังมีไม่เยอะ เอามาเปิดเนี่ยต้องปังปั๊วๆแน่ๆ ก็เลยขอซื้อแฟรนไชส์เซเว่นมาเปิดในประเทศตัวเอง เปิดไปเปิดมาดันบริหารได้ดีมากๆ จนขยายสาขาไปทั่วญี่ปุ่น ในขณะที่เซเว่นฝั่งอเมริกา บริหารกากลงทุกวันทุกวัน จนบริษัทกำลังจะล้มละลาย ต้องหาคนมาซื้อกิจการต่อ แล้วก็กลายเป็นว่าเซเว่นญี่ปุ่นทุ่มเงิน 15,000 ล้านบาทมาเข้าซื้อเซเว่นอเมริกาในปี 1991 จากคนซื้อแฟรนไชส์ตอนนี้กลายมาเป็นเจ้าของจริงๆซะงั้นเลย จนตอนนี้บริษัทญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Seven and I Holding เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เซเว่นทั่วโลก 85,000 สาขา โดยมีในญี่ปุ่นมากที่สุด 21,000 สาขา และอันดับ 2 ก็คือไทยแลนด์ที่มี 14,000 สาขา มีเซเว่นมากกว่าประเทศต้นกำเนิดอย่างสหรัฐอเมริกาซะอีก ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากติดตามประธานเหมียวด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อยากฟังเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลย